เดี๋ยวนี้พี่เชลกล้าเดินออกจากบ้านแล้วนะคะ เดินออกเองเลยด้วย แต่ก็แค่บริเวณหน้าบ้านนะคะ กับสวนที่กล้าออกไปเดินสวนแล้ว ตอนกล้าไปเดินสวนอะเป็นตอนกลางคืนนะคะ ที่มันจะเงียบสงบหน่อย เพราะว่าน้องอะไม่ชอบเสียงดัง
มีประตูผมอยากไปเดินเล่น ผมจะออกจากบ้านตอนพระจันทร์ขึ้นฮะ มันมืดแล้วก็เงียบสงบ
ดูที่จะไปไหม
ไปแล้วเด้อ
เฮ้ย ดูสิโอ้วิ่งมาเลยเหรอ
นายก็ผมอยากไปเดินเล่นคิวอยากแทงคิวไปแมวนารอบสิโอ้ยผมต้องรอนานเลยพี่เจียวชอบชักช้า
ไปไหมอะ ไม่ไป คิดว่าไม่ต้องไปหรอกคิดว่าดื้อ
โอ้เจ๊งเลย
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่น้องยอมมาเดินที่สวนโดยที่ไม่วิ่งหนีกลับบ้านอะเราเคยอุ้มน้องมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เขาก็เดินหมอบวิ่งเข้าบ้านไปเลย เราปิดประตูรั้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูรั้วเรามีตาข่ายกันไว้ ไม่ต้องกลัวว่าเชลจะโดดข้ามไปนะคะ <laughs> เชลโดดไม่ได้แน่นอน เชลไม่สามารถโดดได้สูงขนาดนั้น ถ้าคิรัวอาจจะโดดได้ก็ได้ แต่ว่าเวลาพาคิรัวมาเราจะใส่สายจูงเพราะคิรัวเป็นแมวดื้อ หลายคนถามเรื่องการกินใบไผ่เงินเหมือนกันว่าให้น้องกินมากขนาดไหน ตอนแรกเราให้กินวันละ6ใบ เพราะเราไม่รู้ว่ามันสามารถกินได้เยอะไหม แต่ไปหาอ่านข้อมูลมาต่างๆ เขาก็บอกกินได้นะคะ ก็เลยขยับมาเป็น 10 ใบ ส่วนมากน้องจะชอบมาขอตอนดึกๆนะคะ ตกแล้วก็วันละประมาณ 20 ใบ น้องถือว่ากล้าขึ้นเก่งขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะเดินหมอบเลย อันนี้คือน้องยืนปกติเต็มตัวแล้วนะคะ พุงอาจจะห้อยหน่อย
มีใครปั่นจักรยานมาขอไปดูฉันหน่อย ว่าวันดีฮะมาทำอะไรเหรอ เอาไปไหนอะผมยังคุยไม่จบเลย มี เข้าไปนู่นแล้ว
พี่เชลกล้าไปดูเลยเหรอเนี่ย
มีการเดินไปดูเขาด้วยนะว่าเขาปั่นไปถึงไหน ปั่นไปแบบเลยบ้านไปหรือยังอะไรเงี้ย
เดี๋ยวต้องไปล้างเท้านะเชล
น้องก็ยืนดูอยู่นานเลยค่ะ เดี๋ยวให้ฟังว่ามีเสียงดังแค่นี้น้องก็วิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ
มีเสียงอะไรไม่รู้ดังจากบ้านนู้นนะเขาอาจจะเป็นอันตรายนะเพราะผมก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นอันตราย วันนี้พอแค่นี้ฮะเข้าบ้านกันเถอะ
ส่วนวันนี้อยากจะลองเดินตอนกลางวันดูก็เลยเปิดให้ไปนะคะ ไม่ได้จะ tie-in ทรายแมวนะคะ เขามาส่งพอดีก็เลยแกะกล่องแล้ววางไว้หน้าบ้านก่อนแล้วค่อยย้ายไป แต่น้องไม่ยอมออกไปเดินที่สวนนะคะ เพราะว่าเหมือนมันเสียงดังมากๆแล้วเขากลัว เขาก็ยืนอยู่แค่ตรงเนี้ยหน้าบ้าน ถ้าน้องเห็นคนมากกว่า1คนวิ่งเข้าบ้านสบายใจสุด เสริมเรื่องต้นไผ่เงินนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากซื้อแบบนี้ให้น้องแมวกินนะมีขายออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada เราอยากแนะนำให้หาร้านที่เขาไม่ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ เพราะว่าน้องต้องกินเข้าไป ส่วนวิธีการดูแลเรารดน้ำแค่วันละครั้งค่ะ แล้วก็อย่าให้โดนแดดบ่าย แดดแรงมากใบจะฟีบเลยค่ะ ต้นนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ บางทีเราก็ลืมรดน้ำตอนเช้าเราไปรดน้ำตอนเย็น ก็ยังฟูสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันฟูมากๆอ่ะ เล็มตัดเลยค่ะ ตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวเขาจะงอกกลับมาใหม่สวยเหมือนเดิม